จะทำยังไงดีน้ำชา ช่วงเนี้ยฉันไม่มีตังค์กินข้าวสักบาทเลย หิวก็หิวอ่ะ เฮ้อ เงินก็หายากยาก ฉันเข้าใจเธอดีนะซูซี่ ฉันมีทางออกให้กับเธอ ฮะ เอาแบบนั้นเลยเหรอน้ำชา ใช่ซูซี่ใช่ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดนะซูซี่ เราจำเป็นต้องทำ อืม ฉันเข้าใจแล้วน้ำชา ทำก็ทำ ถ้าอย่างนั้นตามฉันมาทางนี้ซูซี่ โอเค ณ ธนาคารโคกอีโดย ธนาคารแห่งนี้สินะที่เราจะมาปล้นน่ะ ซูซี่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  ทางสะดวกแล้ว ตามฉันมาเร็วเข้า พนักงานไม่อยู่ ฮะ ไปเลยเหรอ ใช่ใช่ โอเค เราจะต้องไปปล้นธนาคาร เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองอ่ะ เฮ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วสินะเนี่ย แย่แล้ว เฮ้ย มีใครอยู่ข้างในไหมอ่ะ ต้องดูลาดเราก่อน ซูซี่เข้าไปได้เลย ไม่มีคนอยู่ โอเค โอเค โอ้ ต้องขึ้นไปชั้นบนสินะ เดี๋ยวซูซี่ อ๋ออ๋อลืมบัตร ลืมบัตร อ่า ต้องเอาคีย์การ์ดด้วย ไปเปิดประตู หวังว่าคงจะไม่มีคนมาเจอตอนนี้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปเอาระเบิดมาจากไหนอ่ะ โอ้ โอ้โห ว้าว ตัง ใช่แล้วซูซี่ ตังเป็นปึกๆเลย เฮ้ย น้ำชา มันมีเสียงแจ้งเตือนด้วย หนีสิซูซี่ จะรอให้พ่อมาเหรอ เฮ้ย จริงด้วย หนีดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ โอ้ เราได้ตังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เยอะชะมัดเลยอ่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าน้ำชา หนีจากที่นี่เร็ว เสียงเตือนมาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพวกตำรวจก็แห่มา ใช่แล้วซูซี่ ตอนเนี้ยเรารวยแล้ว โอ้โห ได้ตังค์เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันจะรวยแล้วทุกคน โอ้โห สุดยอด ทำไมมันปล้นง่ายแบบนี้เนี่ย โอ้ รวยทั้งชีวิตแน่ๆเลย ซูซี่ เธอดูนี่ โอ้ สุดยอดน้ำชา ในที่สุดพวกเรา ใช่แล้ว รวยรวยรวยซูซี่ โอ้โห ตังเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดน้ำชา ใช่แล้ว ฉันจะเอาไปซื้อเสื้อใหม่ ชุดใหม่ แล้วก็ทำผมใหม่ รองเท้าใหม่ รถใหม่ บ้านใหม่ โอ้โห ใช่แล้วความฝันของฉันเยอะมากๆ ในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริงแล้วน้ำชา เธอดูชุดใหม่ฉันสิ ฮะ ด้านหน้า มีร้านทำผมด้วยน้ำชาตามมานี่ ว้าว งั้นวันนี้ฉันจะมาสปาผมแล้วก็เล็บกัน ใช่แล้วเข้าไปดูด้านในหน่อยสิ อืม ว้า ด้านหลังของเรา นี่มันที่ทำผมนี่นา โอเค งั้นเดี๋ยวมานั่งทำผมดีกว่า ใช่แล้ววันเนี้ยผมรู้สึกว่าจะยุ่งนิดนึง อะ น้ำชา เธอมาทำผมให้ฉันหน่อยสิ พนักงานไม่มีสักคนเลย ได้ได้ซูซี่ เอาแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม โอเคโอเค อ่าโอเคหรือยังอะได้แล้วได้แล้วอ๋อผมฉันตรงสวยมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวนะเออช่วยสระผมให้หน่อยได้ไหมไม่สระมาสองอาทิตย์แล้วอะไรของเธอเนี่ยโอเคโอเคขอโทษนะที่ให้ยืดผมไปเมื่อกี้โอ้น้ำอุ่นจังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันสระผมให้นะเออสระผมนะไม่ใช่ถูไหล่เออโทษทีโทษทีโหอะไรของเขาเนี่ยเป็นไงซูซี่สบายหัวไหมอ่ะอ๋อสุดยอดไม่ได้เจอน้ำมาสองอาทิตย์เต็มๆเลยอ่ะเธอเป็นคนที่สกปรกที่สุดในสามโลกขอบใจที่ชมนะเฮ้ยนี่มันที่ทำสีผมน้ำชาโอ้ฉันทำบ้างสิเอาสีอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยอ๋อสีเดียวกับเสื้อโอเคไหนลองดูสิว้าวดูสิฮะเฮ้ยสวยจังอ่าลองสีแดงดูอือหือสีของน้ำชาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยว้าวสีแดงแปรดเลยไอ้มันสวยเหมือนกันโอ้ของน้ำชาก็น่ารักโอเคเดี๋ยวนะพอกระโดดออกมาแบบนี้แล้วทำไมสีผมมันเด่นจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ขอไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งดีกว่าใช่แล้วเอาสีเดิมนี่ให้มันเข้ากับชุดเลยเธอนี่เรื่องมากจังเลยซูซี่ไอ้เพื่อความสวยงามเธอดูสิน้ำชาหูดูสิทุกคนตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเนี่ยทั้งสีผมนะคะแล้วก็ชุดสวยมากๆเป็นการที่เอาตังจากการขโมยเนี่ยมาทำเสริมสวยนั่นเองเป็นเป็นนิสัยที่ไม่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดเลยอ่ะฉันเหมือนโดนคนบ่นให้ยังไงก็ไม่รู้น้ำชาเธออย่าสนใจยายนุ้ยเลย <laughs> โอเคตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังทำเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีพนักงานสักคนเลยเพราะฉะนั้นพี่ซูซี่ของเราก็ได้แต่ทำการโปรยเงินในร้านนะคะอื้อหือรวยจริงๆเลยอ่ะฮัลโหลฮัลโหลแม่เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้ำชาแม่ฉันโทรมาบอกให้ฉันอัพอินสตาแกรมหน่อยนะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแม่จ๋าเดี๋ยวหนูทำให้นะแม่เดี๋ยวเปิดอินสตาแกรมแป๊บนึงโอเคได้แล้วอ่าโพสสิคนรวยและสวยมากอือหือเรียบร้อยแค่เนี้ยเดี๋ยวก็มีคนมากดไลค์เยอะแยะเลยซูซี่เธออย่าทำชั่วแล้วเปิดเผยสิเออช่างมาเถอะน่าอ่ะเดี๋ยวสิเรายังไม่ได้จ่ายตังค์ในร้านเลยอ่ะจ่ายให้มันเป็นทางการก่อนน้ำชาโอเคซูซี่อืมทั้งหมดหลายอย่างอยู่นะเนี่ยอ่า ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทน้ำชา ได้ได้เอาไปเลยไปเลยไม่ต้องทอน โอ้โหสุดยอด เธอนี่ก็รวยมากเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันดีกว่า เอ๊ะร้านช้อปปิ้งอยู่ที่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวไปหาช้อปปิ้งกันน้ำชา ไปหาซื้อของกินกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในมินิมาร์ทนั่นเอง แล้วก็ในนี้ขนมเยอะแยะมากเลยอ่ะ งั้นเอาขนมไปหนึ่งห่อ ได้แล้ว อ๋อ แล้วก็ด้านนี้ อ๋อ ผลไม้เอากล้วย มีแอปเปิลด้วย ไม่เอา ด้านหลังเป็นไอศครีม อ๋อ มีพิซซ่าถาดยักษ์ด้วยอ่ะ โอเค ฮะ ช็อกโกแลต นี่ เอามาหนึ่งอัน เอาไม่พออีก โอ้ มันไม่ให้เหรอ เอามันให้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ โอเค แล้วก็นี่ มีโค้กด้วย เอาโค้กกระป๋องไปหนึ่ง โอเค เดี๋ยวหยิบโค้กไปหนึ่งชิ้น อ่า เรียบร้อย อืม อ๋อ ไม่เอา ไปคิดตังค์ดีกว่า โอเค นี่เป็นที่คิดตังค์สินะ ต้องจ่ายตังค์ให้เรียบร้อย อ่า ทั้งหมดก็ โอ้ แค่นี้แพงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค น้ำชา เอ้า เธอมานั่งบนรถเข็นทำไมอ่ะ เข็นฉันหน่อยซูซี่เมื่อยขาไปหมดแล้ว เฮ้อ เธอเนี่ยนะ มานี่น้ำชา ฉันจะพาเธอไปหาซื้อบ้านกัน ฮะ จริงเหรอซูซี่ ใช่แล้ว เราจะมีบ้านกันสักทีน้ำชา อยู่ด้านบนนู่นน่ะ เอาละตอนนี้พี่ซูซี่ของเรานะคะ กับน้ำชากำลังจะเอาเงินที่ปล้นมาได้เนี่ย ไปซื้อบ้านของตัวเองนั่นเอง หืม ช่างไม่มีจิตสำนึกเอาซะเลย เป็นภัยต่อสังคมมากๆเลยนะคะทุกคน อย่าเลียนแบบเด็ดขาด ทำเล่นได้เฉพาะในเกมเท่านั้นนะคะ โอ้โห มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะทำการซื้อบ้าน นี่ ที่นี่เป็นที่ดินของเราเรียบร้อยแล้ว เธอทิ้งฉันเลยเหรอซูซี่ <laughs> โอเค โห บ้านมีหลายหลังเลยนะคะเนี่ย ว้าว เอาแบบไหนดีอะ เลือกไม่ถูกเลยทุกคน อ๋อ มีแต่หลังสวยๆอะ อืม อันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็สวยอะ แต่ว่ามันติดดาวอะทุกคน ดูสิ ดาวตัวเบ้อเริ่มเลยอะ อืม ขอเลือกแป๊บนึงนะ เอาไหนดีบ้านบนต้นไม้ก็สวย อ๋อ เจอแล้วนี่ เอาบ้านหลังนี้ก็แล้วกันน่ะ ดูสวยเหมือนกันนะคะ โอเค มีที่จอดรถด้วย งั้นก็เอาบ้านหลังนี้ลงก็แล้วกันเนาะ อ่า มาแล้ว บ้านของเรามาแล้ว ว้าว หลังใหญ่มากๆเลยทุกคน สวยด้วย โอ้โห บ้านของน้ำชาก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะเนี่ยอ่าแต่เราไม่เปลี่ยนสีทุกคน เอาไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้มีความสุขมากๆเลย ทั้งมีบ้านใหม่ แล้วก็ตังค์เยอะแยะด้วยนะเนี่ย ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดตอนเนี้ย ฉันเลิกจน ฉันเลิกกลายเป็นคนจนแล้ว ฉันกลายเป็นคนรวยที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตังค์เยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวไปดูบ้านน้ำชาหน่อยสิ โอ้ เธอทำสีสันสดใส ซูซี่ ซูซี่ ฉันมีทั้งบ้าน แล้วก็เงิน ฉันจะไม่จนอีกต่อไปแล้วซูซี่ เธอดูเงินของพวกเราสิ ใช่แล้วน้ำชา เงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะ จริงด้วยซูซี่ เราจะไม่กลับไปจนอีกต่อไปแล้ว ใช่แล้ว คนจนผู้ต๊อกต่อยไร้ข้าวกินตายไปแล้ว ใช่ซูซี่ เหลือแต่คนรวย คนรวยผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ใช่แล้วน้ำชา ตอนเนี้ยเรารวยแล้ว โอ้โห ดูสิทุกคน พี่ซูซี่กับน้ำชาเนี่ย รู้สึกจะมีความสุขกับเงินที่ปล้นมาซะเหลือเกินน่ะ เดี๋ยวมาคอยดูตอนต่อไปกันดีกว่านะคะ ว่าพวกเขาสองคนเนี่ยจะยังมีความสุขกับเงินที่ปล้นมาอยู่หรือเปล่า